ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าครับผมลุงทองเกษตรอินทรีย์ วันนี้ก็มาถ่ายทำตอนค่ำๆเนาะครับเนาะ หลังจากกลับมาจากงาน ขาวดำเนาะครับผม ลุงเราได้เสียชีวิตลงเนาะครับเนาะ ก็ เผาศพเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะวันนี้ก็สิได้มาถ่ายทำไอ้ ท้องฟ้าให้พี่น้องได้เบิ่งจักสิแนมเห็นบ่ดอกครับผม พูนเดือนครับผมผมแจ้งจางปางเลยพี่น้องนี่ผมนั่งอยู่ ในเดินบ้านเนาะครับเนาะ ในสนามหนา หน้าบ้านครับผมนั่งอยู่ในในรถเนาะครับนี่ เดือนแจ้งจางปางเลยพี่น้องผม นั่งชมจันทร์เลย นั่งชมจันทร์ <laughs> เอ้ยครับผม นี่ มันมีฝนมีหยังเลยพี่น้องเลย แห้งละแรงเลยนี่ นี่ก็รถครับผมรถลูกสาว เนาะครับเนาะมาจากศรีสะเกษมันก็มาเล่นน้ำมันนี่ ครับผม รถปิกอัพเนาะเพิ่นมาจากศรีสะเกษเพิ่นได้มาเล่นน้ำ นะครับผม นี่ก็ มีประมาณนี้แหละพี่น้องมาถ่ายทำให้พี่น้องในเบิ่งบรรยากาศยามค่ำๆนะครับเนาะ ยามค่ำๆมียุงครบพร้อม มาถ่ายดวงจันทร์ให้พี่น้องในเบิ่งนี่ กะเวลากับประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาครับนี่เดือนที่เพิ่นยืนอยู่นี่ กับประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาแหละเนาะนี่ <laughs> เกือบสิตุ้งหัวเฮาแล้ว นะครับผม อ่ะกะสำนีก่อนครับผม พี่น้อง กะขอสวัสดีครับผม